ฮัลโหลที่รัก ไอ้อังเจ้าของโครงการซื่อบื้อคนนั้น มันโอนเงินค่าก่อสร้างทั้งหมดมาให้ผมแล้วนะ งั้นไว้เดือนหน้าเดี๋ยวผมพาคุณไปเที่ยวต่างประเทศดีไหมครับ
ผู้จัดการฟีฟ่าค่ะผู้จัดการฉันขอร้องจ่ายเงินคืนให้ฉันเถอะนะคะ
นี่แกเป็นบ้าอะไรของแกเนี่ย
เงินนั้นเป็นเงินค่ารักษาของลูกสามีของฉันนำเงินส่วนนั้นมาสำรองจ่ายเป็นค่าวัสดุในโครงการก่อสร้าง
หลีกไป
ผู้จัดการฟีฟ่า นี่คุณทำอะไรของคุณ คุณครับ รีบลุกขึ้นก่อนนะครับ
เอ่อคุณนางครับ ไม่มีอะไรหรอกครับไม่มีอะไรหรอก ก็แค่คนบ้าคนหนึ่งผมว่าเราไม่ต้องไปสนใจเขาหรอกครับ ผมเองก็ไม่รู้จักเขาเหมือนกัน
นี่คุณคือคุณอังเจ้าของโครงการนี่เองคุณอังคะฉันขอร้องนะคะคืนเงินให้พวกเราเถอะนะคะเงินนั้นเป็นเงินที่ฉันจะเอาไว้ช่วยชีวิตลูกของฉันเลยนะคะ
คุณครับ คุณใจเย็นก่อนนะ ผู้จัดการฟีฟ่า เงินทั้งหมดเดือนที่แล้วทางเราได้โอนไปให้ฝ่ายบัญชีบริษัทคุณหมดแล้วนี่ แล้วทำไมถึงไม่เคลียร์เงินให้พนักงานด้วยล่ะ
คุณนางครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องภายในบริษัทของเราผมว่าเรื่องนี้คุณไม่ต้องสนใจหรอกครับ
ทำไมผมถึงต้องไม่สนใจด้วยล่ะ พนักงานพวกนี้เขาก็มาทำงานในโครงการของผม คุณครับ ในบัตรนี้มีเงินอยู่ สองแสน บาท รหัสบัตร หกหก ตัว คุณรีบพาลูกของคุณไปที่โรงพยาบาลก่อนเลยนะครับ
บริษัทติดเงินเราแค่หนึ่งแสนเองนะคะแต่นี่
ไม่เป็นไรหรอกครับ เงินที่เกินไปถือว่าเป็นเงินค่าชดเชยของคุณแล้วกัน คุณรับไว้ รีบกลับบ้านได้แล้ว
ขอบคุณคุณอังนะคะขอบคุณคุณอังมากๆเลยนะคะ ตอนนี้ฉันก็มีเงินไว้รักษาลูกฉันแล้ว
คุณนางครับ สัญญาโครงการก่อสร้างอ่ะคุณเซ็นกับผมนะ คุณไม่ได้เซ็นกับพนักงานสักหน่อย คุณไม่มีสิทธิ์ที่จะมายุ่ง หรือเกี่ยวข้องกับการจัดการเงินทุนของผม แต่ถ้าคุณอยากจะทำตัวเป็นคนดี มันก็เรื่องของคุณ
งั้นก็ได้ แต่ว่า โครงการที่เราได้เซ็นไว้ หลังจากนี้ ผมจะขอยกเลิกทั้งหมด และที่สำคัญ ผมจะพาพนักงานทุกคน ไปฟ้องร้องคุณด้วย
คุณนางครับ คุณไม่เห็นจำเป็นที่จะต้องทำแบบนี้เลย พนักงานพวกนั้นน่ะโง่จะตาย คุณทำแบบนี้ คุณจะรวยได้ยังไง
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป คุณอย่าได้คิด ว่าคุณจะได้ทำงานในสายงานนี้ต่อไป ใครที่ทำให้พนักงานกรรมกรไม่มีความสุข ผมก็ไม่มีทาง ทำให้เขาได้มีความสุขอย่างแน่นอน